สวัสดีครับวันนี้วันที่ 30 ธันวานะครับ 2025 นะครับ เหลืออีก 48 ชั่วโมง ก็จะสิ้นปีแล้วนะฮะ2 วัน ก็ให้เรามา เรียกว่า เวลาที่ มีอยู่2 วันเนี่ย ในการแสวงหาองค์ผู้เป็นเจ้านะครับ การแสวงหาองค์ผู้เป็นเจ้าเนี่ยเป็นความชอบธรรม แต่คุณพูดถึงเรื่องความชอบธรรมกันเยอะแยะนะอะไรคือความชอบธรรม นะ ความชอบธรรมของเราก็คือ เราชอบอ่านพระคัมภีร์อธิษฐานภาวนาสวดสายพระคำไปมิสซา วันนี้แม่ชีเทเรซาท่านก็สอนถึง สอนเรานะแม่ชีเทเรซาวันนี้ก็มาวันที่30วันนี้ท่านสอนเยอะมาก ท่านก็สอน ยาวเหยียดเลย ท่านบอกว่า พระเยซูเนี่ยเป็นใคร สำหรับ ดิฉัน พระเยซูเป็นพระวจนะมารับเอา เนื้อหนัง เป็นมนุษย์ พระวจนะก็คือเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้านะฮะก็มาบังเกิดเป็นมนุษย์ พระเยซู เป็นปังทรงชีวิต ขนมปัง เป็นผักกาดเป็นขนมปังที่ไร้เชื้อ หมายถึงว่าขนมปังเนี่ยมันจะไม่มีเชื้อยีสต์เยอะเลย ก็เปรียบเสมือนว่าพระเยซูเป็นผู้บริสุทธิ์ทั้งกายและวิญญาณและจิต ในไม่มีตัวกิเลสอยู่ในพระเยซูเลย ฉะนั้นการที่เราไปแบบ พิธีมหาสนิท กินมหาสนิทกินขนมปัง นั่นก็คือกินพระกายเข้าไป กินความ บริสุทธิ์เข้าไป เพื่อวันหนึ่งเราจะได้เป็น ขนมปังเหมือนกับพระเยซูที่ไม่มีเชื้อ นะในความ กิเลสนะ พระเยซูเป็นเครื่องบูชาที่ถูกถวายบนไม้กางเขน เพื่อไถ่บาปของเรา ฉะนั้นความบาปของเราเนี่ยก็ เอาไปตรึงไว้บนไม้กางเขนแล้วเมื่อ 2025 ปี พระเยซู เป็นเครื่องบูชาที่ถวายนิมิตา บูชาขอบพระคุณเพื่อล้างบาปของโลกและบาปของดิฉันด้วย พระเยซูเป็นพระวาจาที่เราจะต้องป่าวประกาศฉะนั้นการไปประกาศข่าวดีเนี่ย เราต้องประกาศพระวาจาของพระเจ้า ในยุคหลังในการประกาศ เพราะว่า ข่าวดีเนี่ยข่าวประเสริฐหรือกิตคุณเนี่ยเป็นการประกาศเรื่องส่วนตัวซะมากกว่า ลดแลกแจกแถมเป็นเรื่องของเนื้อหนังซะส่วนใหญ่ ให้สังเกตเลยนะให้สังเกต ฉะนั้นสิ่งที่เราควรประกาศคือเราพูดถึงเรื่องในพระคัมภีร์อย่างเดียว ในพระกิตติคุณ แล้วก็นะ พระเยซูเนี่ยเป็นความจริงที่เราจะต้องบอกคนอื่นให้รู้ดังนั้นหลักความจริงก็คือตัวพระเยซูคริสต์ เราต้องบอกเรื่องราวของพระเยซูคริสต์ให้คนอื่นได้รู้ การเชื่อในพระเยซูคริสต์ก็คือพูดถึงเรื่องราวของพระเยซูคริสต์ นะ พระเยซูเป็นหนทางที่เราจะต้องเดิน ไป ฉะนั้นวันนี้เราต้องมีประสบการณ์ในพระคริสต์ในการเดินในหนทางของพระเยซูคริสต์ พระเยซูเป็นแสงสว่างที่เราจะต้องจุดให้ลุกขึ้น พระเยซูเป็น ชีวิต ที่เราจะต้องเจริญอยู่ พระเยซูเป็นความรักที่เราจะต้องรัก พระเยซูเป็นความยินดีที่เราจะต้องแบ่งปัน เราต้องแบ่งปันความชื่นชมยินดีที่ได้รับจากพระเยซูคริสต์ พระเยซูเป็นเครื่องบูชาที่เราจะต้อง ยกถวายแด่ พระเจ้า พระเยซูเป็นสันติสุข ที่เราจะมอบ เป็นปังแห่งชีวิตที่เราจะต้องรับประทาน พระเยซูเป็นผู้หิวโหยผู้นั้นที่เราจะต้องเลี้ยงอาหารเขา พระเยซูเป็นผู้กระหายผู้นั้นที่เราจะต้อง ดับความกระหายให้เขา พระเยซูเป็นผู้เปลือยเปล่าผู้นั้นที่เราจะต้องหาเสื้อผ้าสวมให้เขา พระเยซูเป็นผู้ไม่มีที่พำนักผู้นั้นที่เราจะต้องรับ เขาเข้ามาพำนักในบ้าน พระเยซูเป็นคนป่วยผู้นั้นที่เราจะต้องช่วยรักษาเขา พระเยซูเป็นผู้ว้าเหว่ผู้นั้นที่เราจะต้องรักเขา พระเยซูเป็นผู้ที่ไม่มีใครต้องการผู้นั้นที่เราจะต้องต้อนรับเขา พระเยซูเป็นคนโรคเรื้อนคนนั้นที่เราจะต้องช่วยล้างแผลเขา พระเยซูเป็นขอทาน นั้นที่เราจะต้องยิ้มให้เขา พระเยซูเป็นคนขี้เมาคนนั้นที่เราจะต้องรับฟังเขา พระเยซูเป็นคนปัญญาอ่อนคนนั้นที่เราจะต้องช่วยปกป้องเขา พระเยซูเป็นเด็กเล็กๆคนนั้นที่เราจะต้องโอบกอดเขา พระเยซูเป็นคนตาบอดคนนั้นที่เราจะต้องช่วยนำทางเขา ดังนั้นเราก็ต้องเปิดตาใจของเราให้เราส่องสว่างเห็นทางในการเดินอยู่ในหนทางขององค์พระเยซูคริสต์เจ้านะครับ พระเยซูเป็นคนใบ้คนนั้นที่เราจะต้อง พูดแทนเขาวันนี้ เราต้องพูดแทนองค์พระเจ้าพูดถึงเรื่องพระกิตติคุณของพระเจ้าทั้งหมดเลยนะ พระเยซูเป็นคนขาพิการคนนั้นที่เราจะต้องก้าวเดินไปกับเขา ดังนั้นในหนทางในการจารึกแสวงบุญในปีศักดิ์สิทธิ์เนี้ยนะ25เราก็เดินไปอยู่ใน การแสวงบุญขององค์พระเยซูคริสต์เจ้านะ พระเยซูเป็นคนติดยาคนนั้นที่เราจะต้องรักษา วันนี้ ประเทศไทยก็มีปัญหาเราก็ต้องรักษานะ พระเยซูเป็นนักโทษคนนั้น ที่เราจะต้องไปเยี่ยมเขา เราได้ไปเยี่ยม คนหลายคนที่ ทำความบาปนะให้เขากลับใจพระเยซูเป็นโสเภณีคนนั้นที่เราจะช่วย เธอให้พ้นอันตรายและเป็นเพื่อนกับเธอ อันนี้ก็คือนะ พระเยซูเป็นคนชราคนนั้นที่เราจะต้องปฏิบัติรับใช้เขา วันนี้สังคมเราก็เป็นสังคมผู้สูงอายุนะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่แม่ชีเทเรซาพูดมาเนี่ยคือการยกพระเยซูในการไปทำ พันธกิจต่างๆไปทำสิ่งที่ดีงามนะในยุคสมัยพระเยซูฉะนั้นแม่ชีเทเรซาก็เลยเอามาย้ำเตือนเรา ในเช้า วันที่30นะวันนี้ผมอาจจะพูดไม่คล่องนะ ผม เจ็บลิ้นหน่อย วันที่30ธันวา นักบุญอานีเซีย เป็นมรณสักขีแห่งกรีซนะ อานีเซียเป็น สตรีมั่งคั่ง ของเมือง โซโลนิกา ในเทสซาลีนะใช้ทรัพย์สินเงินทองเนี่ยช่วยเหลือคนยากจน วันหนึ่งก็ถูกทหารจับตัวบนถนน แล้วก็ลากไปยังสถานบูชายัญของคนต่างศาสนา นะ อานิเซียก็ ขัดขืนจึงถูกทหารคนนั้นสังหาร ด้วยดาบ ก็ บางทีการทำความดีเราอะ ในหนทางขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า เราก็อาจจะโดนคนฟันตายเลย นะ เพราะว่าเราไม่ได้เข้าไปเชื่อความเชื่อแบบของเขาอะนะ เราก็จะโดนแบบนี้เสมอนะเขาบอกว่าของเขาถูกของเราผิดเห็นไหม ถ้าเรายืนยันอยู่ในหลักความจริงเราก็ไม่ต้องกลัวนะแม้ว่าจะตายก็ตายแต่ร่างกายจิตกับวิญญาณเราไม่ตาย นะ จิตกับวิญญาณน่ะคือส่วนที่จะไปอยู่ในสวรรค์ ไปเป็นชาวสวรรค์ กายเนี่ย มันคือส่วนเป็นของชาวโลกอย่างเดียว นะ ถ้าเราไม่ยืนหยัดจิตกับวิญญาณเราอาจจะกลายเป็นชาวนรกไปอยู่ในนรกก็ได้นะ อันนี้ก็คือ นักบุญอานิเซียมรณะที่บันทึกสั้นๆ แต่วันนี้ก็มาดูพระคัมภีร์กันหน่อย ลูกาบทที่2ข้อที่36ถึง40ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงอัฐมวานพระคริสต์สมภพนะครับ เวลานั้นประกาศก หญิงคนหนึ่งชื่ออันนา เป็นบุตรหญิงของ ฟานูเอลจากเผ่าอาเซอร์นางชรามากแล้วแต่งงานตั้งแต่ยังสาว อยู่กับสามี7 ปีหลังจากนั้นก็เป็นม่ายเวลานี้อายุ84 ปี 84ไม่ได้ออกจากพระวิหารเลย อยู่รับใช้พระเจ้าทั้งกลางวันกลางคืนโดยจำศีลอดอาหารและทำภาวนา <coughs> นางเข้ามาในเวลานั้นพอดี ขอบพระคุณพระเจ้าและกล่าวถึงพระกุมาร ให้ทุกคนที่กำลังรอคอยการไถ่กู้กรุงเยรูซาเล็ม เมื่อโยเซฟพร้อมกับนางมารีปฏิบัติ ตามที่ธรรมบัญญัติขององค์พระผู้เป็นเจ้ากำหนดไว้แล้วทุกประการแล้วก็กลับไปที่นาซาเรตเมืองของตนในแคว้นกาลิลี พระกุมารก็ทรงเจริญวัยแข็งแรงขึ้นทรงพระปรีชาญาณอย่างสมบูรณ์และพระหฤทัยของพระเจ้า สถิตกับพระองค์ฉะนั้นวันนี้เราต้องให้พระหฤทัยขององค์พระเจ้าสถิตกับเราทุกคนนะฮะ เราต้องปฏิบัติตามพระบัญญัติที่พระเจ้าเป็นผู้กำหนดไว้ให้สำเร็จด้วย นะ ประกาศกหญิงอานาเนี่ยก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ตอบแทนการรอคอย พระเจ้าจนถึงอายุ60 80โทษทีเป็น พระเจ้าก็ให้รางวัลล้ำค่าคือให้อานาเนี่ย ได้เห็นองค์พระเยซูคริสต์ นะ ที่ชาวอิสราเอลรอคอยกันถึงกู้เป็นเวลานาน ส่วนตัวพวกเราเนี่ยไม่ต้องรอนะ การมาของพระองค์แต่เราต้องต้อนรับองค์พระผู้เป็นเจ้า ทุกวัน เราไม่ต้องรอเลยนะ หลายคนบอกว่าฉันจะรอพระเจ้าเสด็จกลับมาในยุคสุดท้ายวันนี้ไม่ต้องรอนะครับ พระเจ้ามาแล้ว นะเป็นองค์อิมมานูเอล ด้วยความสมัครใจของเรานะ พระเจ้าสถิตอยู่กับท่านแล้วท่านไม่ต้องไปรออีก อิมมานูเอลอ่ะ นะงั้นคุณไม่ต้องเป็นต้องรอนะฮะวันนี้ ในพระคัมภีร์ลูกาบทที่36ข้อที่40เนี่ย นะเราไล่ไปเลยนะครับ ในข้อที่36ถึง38เนี่ยความตั้งใจของอานาในการถือพรหมจรรย์บำเพ็ญตบะ อัญชานภาวนาอย่างต่อเนื่องนั้นมีความคล้ายคลึงกับคำปริยาของหมู่คณะนักบวชซึ่งในเวลาต่อมาได้รับการพัฒนาในพระศาสนจักรคาทอลิกและยังคงปฏิบัติกันอยู่จนทุกวันนี้ การจำศีลอดอาหารก็คือการพลีกรรมหรือการมัธยัสถ์ตนด้วยการบริโภคอาหารด้วยเจตจำนงที่จะนำมาซึ่งความดี ทางฝ่ายวิญญาณ สิ่งนี้ก็เป็นแนวปฏิบัติที่พระศาสนจักรคาทอลิก แนะนำเป็นอย่างมากอีกทั้งเป็นการปฏิบัติที่จำเป็นตลอดช่วงเวลาในเทศกาลมหาโพธิ์สำหรับสัพบุรุษและในการอดอาหาร1 ชั่วโมงก่อนรับศีลมหาสนิท ในธรรมเนียมปฏิบัติเนี่ยเวลาคนจะไปรับศีลมหาสนิทเนี่ย นะ ก็จะต้องอดอาหารเป็นเวลา1 ชั่วโมงหลังจากรับศีลอาหารมหาสนิทแล้วเนี่ยในมิสซาเนี่ยชั่วโมงที่2ชั่วโมงที่3ก็ต้องอดอาหารอีก คือ3 ชั่วโมงเลยก่อน1นะตอน1ตอนรับศีลมหาสนิท1หลังมหาสนิทอีก1 3 ชั่วโมง นะถึงจะกินข้าวได้นะ ใช่ไหม บางคนถึงขนาดไม่กินน้ำเลยคือดึง นะ เราจะเห็นว่าในช่วงเทศกาลมหาโพธิ์มีการให้สั่งให้เราอดอาหาร เพื่อเป็นการแสดงความไม่โลภ ไม่มีความโลภเป็นการละกิเลส ดังนั้นก็ฝึกตนให้คาทอลิกเป็นคนตักอะไรน้อยๆดังนั้นเวลาเราเป็นคาทอลิกอย่าชวนคาทอลิกไปกินบุฟเฟ่ต์นะ คาทอลิกจะตักนิดเดียวเอง นะไม่คุ้มนะยิ่งบุฟเฟ่ต์ยิ่งจับเวลาเนี่ยไม่คุ้มเลย เพราะกินนิดเดียวอิ่ม ก็นิดเดียวจะเดินไปตักรอบนึงหมดเวลาวันนี้ <laughs> นะ เป็นการฝึกตนน่ะให้เรา มัธยัสถ์ อดออมแล้วก็รู้จัก ไม่กินทิ้งกินขว้าง นะ ในข้อ39ถึง40นาซาเรตเป็นเมืองยากจน ธรรมดามากในแคว้นกิลีไม่เคยถูกกล่าวถึงเลยในพันธสัญญาเดิม สองประเด็นดังกล่าวนี้ก็สามารถสรุปชีวิตของพระเยซูคริสต์ตั้งแต่ช่วงปฐมวัยจนถึงอายุ12พรรษาได้ พระเยซูคริสต์เนี่ย เริ่ม ปฏิบัติการเนี่ยนับถือพระเจ้าเนี่ย ความเป็นพระเจ้าเนี่ยเมื่ออายุ12ในการ รับใช้พระเจ้าผมเนี่ยจำได้ว่าผมเชื่อพระเจ้าตอนอายุ12นะ และพระเจ้าก็จะเลี้ยงเรามา ให้เรามีความเชื่อที่เพิ่มพูนเพิ่มขึ้น นะ อันนี้ก็ให้เราสังเกต ทีนี้ ในการรอคอย พระเมสสิยา และจิตขององค์พระผู้เป็นเจ้า ก็มีกล่าวไว้ในอิสยาห์บทที่ 43 ข้อ 19 ดูเถิดเรากำลังจะทำสิ่งใหม่ ก็มีคำสอน สองสายของมกาศกที่ค่อยพัฒนาขึ้นสายหนึ่งก็นำไปสู่การรอคอยพระเมสสิยา อีกสายหนึ่งเป็นการแจ้งล่วงหน้าถึงชีวิต จิตใจใหม่คำสอนสองสายนี้มาจบกันในบรรดา ผู้รอดชีวิตคือประชากรผู้ถ่อมตน หรือยากจน ที่มีความหวังกำลังรอคอยความรอดพ้นของอิสราเอลและการไถ่กู้กรุงเยรูซาเล็มในลูกาบทที่2ข้อ 25 ถึง 38 ฉะนั้นจะเห็นได้ ว่าพระเยซูเนี่ยทรงทำให้คำพยากรณ์ถึงองค์พระผู้เป็นเจ้าเนี่ย เป็นจริงอย่างไร ที่ตรงนี้เรากำจัดอยู่เพียงคำพยากรณ์ที่แสดงเห็นความสัมพันธ์ระหว่างพระเมสสิยากับพระ จิต คือพระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ย ขององค์มกฎชัดเจนมากยิ่งขึ้น เรารอคอยเนี่ยนะ บางคนรอเนี่ยบอกว่ายุคสุดท้ายไม่ต้องรอ ทุกวันเนี่ย พระองค์เสด็จมาอยู่แล้ว นะ อิมมานูเอลพระเจ้าสถิตอยู่เนี่ยก็เสด็จมาอยู่แล้วพระทับอยู่ในข้าและทับเป็นพระวิหารขององค์พระเจ้าแล้ว ใช่ไหม ดังนั้น นะ เราจะเห็นบ่อยครั้งว่าผู้มีความเชื่อนะต้องอดอาหารตามที่กำหนดไว้ในพระราชจักร ก็เป็นการเตรียมตัวอย่างเหมาะสมในการรับศีลนี้การวางตนกิริยาท่าทางเสื้อผ้า การแสดงออกถึงความเคารพความสง่าและความยินดีของช่วงเวลาที่พระเยซูคริสต์ทรงเป็นแขกรับเชิญของเรา อันนี้คือสถานภาพ เนี่ย ทีนี้ นะ ในการอธิษฐานภาวนาของเรา เราก็เห็นบรรดานักพจน์นักบวชชายหญิงนะจำนวนมากได้ถวายตัวทั้งชีวิตของตนสำหรับการอธิษฐานภาวนา นับตั้งแต่สมัยทะเลทรายอียิปต์จนถึงบรรดานักพจน์ที่อาศัยอยู่ใน อย่างโดดเดี่ยว รวมกันในอาราม ทั้งชายหญิงได้สละเวลาตนเพื่อสรรเสริญพระเจ้าและวอนขอแทนประชากรของพระองค์ ชีวิตนะถวายชีวิตของตนที่ไม่มี การทำเวลา ย่อมไม่คงอยู่และขยายตัวเผยแผ่ไปได้ ฉะนั้นเราให้มีชีวิตแห่งการอธิษฐานภาวนาถ้าเราไม่มีชีวิตแห่งการอธิษฐานภาวนามันก็จะไม่สามารถ ขยายพระอาณาจักรขององค์พระเจ้าไปได้นะ แล้ว ฉะนั้นการภาวนาเป็นบ่อกเกิดประการหนึ่งของการ เพ่งฌาน และชีวิตจิตใน พระศาสนจักรคือชีวิตฝ่ายวิญญาณ เราจะเห็นคณะแม่ชีคาเมไล ที่สีลมก็ดีที่สามพรานที่อุบลอุดรในก็ดี มีชีวิตแห่งการอธิษฐานภาวนานะ ทีนี้ พระคัมภีร์เนี่ย ก็เป็นพระธรรมรำลึก พระชนชีพขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า การสอนคำสอนของชาวคาทอลิกนะต้องอธิบายข้อมูลธรรมล้ำลึกที่มีมากมายเกี่ยวกับพระเยซูเจ้า ตามโอกาสที่ตรงนี้จึงเพียงพอแล้วที่จะชี้แจงเพียง องค์ประกอบทั่วไป บางเรื่องเกี่ยวกับพระธรรมล้ำลึกทั้งหมดของพระชนชีพ ของพระเยซูคริสต์ กล่าวถึงเหตุการณ์สำคัญในพระชนชีพซ่อนเร้นของพระเยซู และก็พระชนชีพเปิดเผยของพระเยซูคริสต์เจ้าให้แก่ คนที่มาเรียนคำสอนได้ฟัง แล้วก็หลังจากจบคำสอนก็ไม่ได้หยุด ต้องไปมิสซาไปฟัง พระวาจาพระวสารไปฟังบทเทศน์เป็นพระธรรมล้ำลึก ฉะนั้นในเช้าวันนี้นะ ในเช้าวันนี้ เราต้องมี การเปิด หูเปิดตาใจของเรา นะ ให้พระเจ้าเนี่ย ส่องสว่าง นะแก่เรามากขึ้นเนี่ยเราก็ต้องมี ที่สำคัญ ในเช้าวันนี้ เราต้องมีพระทัยของพระเจ้าสถิตกับเราอยู่ตลอดเวลา เราต้องมีพระสถานพระคุณพระพรและของการอวยพรขององค์พระเจ้าและของ พระราชทานจากองค์พระเจ้า ในฐานะที่เราเป็นประชากรของพระเจ้า เป็นประสงค์นิกรของพระเจ้าเป็นชาวสวรรค์ ขอให้เรามีชีวิตเยี่ยงชาวสวรรค์ นะสรรเสริญและขอบคุณพระเจ้าเดชะพระนามพระบิดาพระบุตรและพระจิตอาเมน